ผมกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังรายการจับกล้องส่องพระสบายสบายสไตล์ป้อมมัญจานะครับผม ในวันนี้ก็มาต่อเนื่องกับ คลิปที่แล้ว อี พี สอง นะครับที่ว่ากันด้วย วิธีดูเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผางนะครับบล็อกสระอาหน้าตรงเล็กนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาดู พระสมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อผางนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนจะดูตำหนิดูอะไรครับเดี๋ยวขออนุญาต กล่าวถึง ประวัติการจัดสร้างก่อนนะครับ ประวัติการจัดสร้างพระสมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อผางเนี่ยครับ สร้างขึ้นครั้งแรกในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ในโอกาสจัดสร้าง อุโบสถวัดสะจันทราวาสนะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ สร้างด้วยกันสองเนื้อนะครับมีเนื้อดำนะครับเนื้อสีดำผสมผงใบลานกับ เนื้อสีเทาผสมว่านนะครับ จำนวนสร้างนะครับสีดำ เนื้อผงใบลานเนี่ยจำนวนสร้าง สามพัน องค์ ส่วน เนื้อสีเทาเนี่ยครับผสมว่านเนี่ย สร้าง สองพัน องค์นะครับรวมแล้วก็ ห้าพัน องค์ ห้าพัน องค์พอดีครับไม่นับ ไม่นับรวมพระปิดตานะครับที่สร้าง พระปิดตา ที่สร้างพร้อมกันนะครับ เดี๋ยว ในคลิปต่อไปในใน อี พี ต่อไปจะหามาให้ชมครับพระพระปิดตา ของหลวงพ่อผางนะครับถือว่าเป็นพระปิดตารุ่นแรกนะ ในวันนี้ก็ มาดู ในส่วนของพระสมเด็จรุ่นแรกกันนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงนะครับพระสมเด็จรุ่นแรกของหลวงพ่อผางนะขออนุญาตเอาออกองค์หนึ่ง จะได้เห็นชัดๆนะครับ ลักษณะ ลักษณะก็คือ อันดับแรกนะครับวิธีดูในส่วนตัวของผมดูหนึ่งก็คือ เกศทะลุซุ้มนะครับขออนุญาตใช้กล้องส่อง เกศทะลุซุ้มมาดูว่า ปึ๊บนี่ครับ เห็นไหมครับเห็นยังครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ สองก็คือ ใบหน้าครับใบพระพักตร์ เป็นรูป วงรีเป็นรูปไข่นะครับแลดูสวยงามนะครับ สามก็คือช่วงช่วงช่วงหัวไหล่นะครับ ขออนุญาตซูม ช่วงหัวไหล่นี่ครับ ช่วงนี้นะครับจะโค้งมน ดูลักษณะจะเป็นโค้งมน เนี่ยครับ ในพระเก๊จะตัดตรงแขนฝั่งนี้ก็จะตรงนะครับองค์นี้เห็นไหมแขนจะโค้งเข้าครับอ่อนช้อยแขนฝั่งนี้ก็โค้งเข้าครับไม่ตรงนะครับดูดีๆแขนฝั่งนี้ไม่ตรง โค้งเหมือนกัน ลักษณะพิมพ์ลำตัวก็ ลำตัวก็ดูอวบนะครับดู ดูล่ำนะครับ ซุ้มเรือนแก้ว หนานะครับซุ้มเรือนแก้วหนาๆนะครับ ก็จากนั้นนะครับมาดู เป็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับ วิทย์ก็เรียกหรือบางทีบางท่านก็เรียกว่าจุดจ่ายตังก็ได้นะครับจุดนี้ ดูครับที่ข้าง นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับจุดจ่ายตังพระสมเด็จหลวงพ่อผางนี่ครับ ครับ เป็นเส้นครับมี มีด้วยกัน มีเหมือนกันทั้งสององค์นะครับนี่ครับ นี่ครับชัดเจนครับผมส่วนด้านหลังนะครับพลิกมาด้านหลังเนี่ย เนี่ยผมจะดู ตัว งองูตัวสุดท้ายนะครับ เนี่ยครับ เห็นปลายงองูไหม เนี่ยครับตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ ครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นไหนหรือพระรุ่นไหนก็ คอยติดตามกันนะครับคอยติดตามคอย รับ ชมกันอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับวันนี้ต้องกล่าวครับว่า สวัสดีครับผม